สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อสวยๆมาให้ดูนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นกระทะบรรทุกนะคะ เป็นกระทะใหม่นะคะ พร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี Michelin สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้าค่ะ ไม่ปะไม่บวมค่ะ คู่นี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ค่ะ ดอกยางหนานะคะ พร้อมใช้งานค่ะ
ยางปลายปีสิบ ยางปลายปียี่สิบ
ยางปลายปียี่สิบนะคะ เป็นกระทะบรรทุกใหม่นะคะ กระทะใหม่พร้อมยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆ ไม่ปะไม่บวมดอกหนาๆ พร้อมใช้งานค่ะ ขอบสิบห้านะคะ คู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อมือสองเวลนะคะ ยูต้า ดีวันนะคะ เก้าครึ่งสิบครึ่งค่ะ ล้อสวยนะคะ ไม่มีขี้กากนะคะ เป็นล้อมือสองสภาพสวยค่ะ มาพร้อมยาง สองห้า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 สิบแปดนะคะ ปีสิบแปดค่ะ ดอกยางหนานะคะ พอใช้นะคะ ไม่บวมนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ไม่แตกไม่ซ่อมไม่
ไม่แตกไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้ค่ะ ห้ารูนะคะ กระบะห้ารูใส่ได้นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ล้อเวลมือสองนะคะ ห้ารูค่ะ เก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ ล้อไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีกากนะคะ มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ มีรอยนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานค่ะ โดยรวมสวยนะคะ มาพร้อมยาง สองห้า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 สิบแปดนะคะ ปีสิบแปดค่ะ ดอกยางพร้อมใช้งานนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งได้ฟรีทั่วไทยค่ะ แวะมาที่ร้านนะคะ แลกเทิร์นได้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ตั้งอยู่ที่ปากทางฮ่องฮีนะคะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็มีกระทะบรรทุกพร้อมยางอีกหนึ่งคู่นะคะ คู่นี้เป็นกระทะบรรทุกใหม่นะคะ พร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี มิชลินนะคะ สองสองห้าเจ็ดห้าสิบห้านะคะ เป็นยางปลายปียี่สิบค่ะ คู่นี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีได้ทั่วไทยค่ะ ดอกยางหนานะคะ ไม่ปะไม่บวมค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ กระทะบรรทุกใหม่นะคะ พร้อมยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มิชลินค่ะ สองสองห้าเจ็ดห้าสิบห้านะคะ ปลายปียี่สิบนะคะ ดอกยางหนาพร้อมใช้งานค่ะ คู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจัดส่งได้ฟรีทั่วไทยค่ะ แวะมาที่ร้านได้นะคะ แลกเทิร์นได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีล้อมาให้ดูสองชุดไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวไม่เห็นหน้าเลยลูกมาทางนี้เลย เออ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์หน่อยเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ